สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับคุณครูนะคะ เช่นเคยนะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ สี่ แล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด แผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ข้อตกลงของการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ คือ หนึ่ง เข้าเรียนบทเรียนออนไลน์ ตั้งใจเรียนสรุปสาระสำคัญ สอง ทำแบบฝึกหัดในชุดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์เล่มสอง สาม ถ่ายรูปขณะเรียนหนึ่งรูป แล้วส่งลงไฟล์นะคะ ในลิงก์ Google Form นะคะ สี่ ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายให้ทุกหน้านะคะ แล้วส่งในลิงก์ Google Form เช่นกันนะคะ คุณครูขอย้ำอีกนิดนึงนะคะว่ารูปที่เรารูปแบบฝึกหัดที่เราส่งอะค่ะ ต้องให้เห็นหมายเลขหน้าชัดเจนนะคะ เพราะว่ายังมีบางคนที่ถ่ายรูปนะคะ ไม่ชัดเจนลงไปนะคะ จะทำให้คุณครูตรวจสอบการส่งงานของนักเรียนได้ ลำบากหรือยากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ห้า แบบทดสอบหลังเรียน เราจะทดสอบเมื่อจบหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด นะคะ เพราะฉะนั้นเหลืออีกเพียง เท่าไหร่คะ ถ้าไม่นับรวมกับคลิปนี้ก็คือเหลืออีกเพียงสองคลิปนะคะ เราก็จะได้ทำแบบทดสอบหลังเรียนกัน จุดประสงค์นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายเกี่ยวกับการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมได้ และสองนะคะ นักเรียนสามารถอ่านข้อมูลและเขียนแสดงการตอบคำถามจากแผนภูมิรูปวงกลมได้ และข้อสามนะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้นะคะ เกี่ยวกับการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมไปใช้ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นใน หน่วย หน่วยนี้นะคะ ก็คือชั่วโมงที่สี่ของเราเนี่ยคุณครูก็จะพาเราไปเฉลยแบบฝึกหัดที่คุณครูได้มอบหมายให้ในหน้าหนึ่งร้อยสองนะคะ ซึ่ง ข้อนี้นะคะเขาจะให้เรานะคะเปรียบเทียบใช่ไหมคะ แล้วก็แสดงวิธีการคิดแล้วก็สรุปคำตอบนะคะ โดยนะคะเขา ทำแผนภูมิเกี่ยวกับการอะไรคะ แข่งขันนะคะเทเบิลเทนนิสนะคะของชนะและดารา ซึ่งทำเป็นแผนภูมิแยกออกมาเป็นสองแผนภูมินะคะ ดังรูปเลยเราจะเห็นว่าเป็นยังไงคะ แผนภูมิของชนะโดนแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วก็แผนภูมิของดาราโดนแบ่งออกเป็นสามส่วน อ่า หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าเป็นยังไงคะ อ่า แผนภูมิของชนะโดนแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ซึ่ง ชนะเป็นหนึ่งในสี่นะคะ แล้วก็ดาราโดนแบ่งออกเป็นสามส่วน ชนะเป็นหนึ่งในสาม โดยที่ชนะนะคะ ลงแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้ง ดาราลงแข่งขันทั้งหมด สิบแปด ครั้ง เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตนะคะ วาดรูปขึ้น สักนิดนึงนะคะ โดยใช้สีเหลืองเนาะอ่าทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะวาดวงกลมของชนะไว้ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็ วงกลมของดาราไว้ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีรูปลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ อาจจะไม่กลมมากนะคะ นักเรียนพยายามมองให้ว่ากลมนะคะอ่าทีนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าอ่าชชนะนะคะ ชนะเป็นหนึ่งในสี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ดารานะคะ ชนะเป็นหนึ่งในสามโดยนะคะ ชนะแข่งขัน ยี่สิบสี่ ครั้ง แสดงว่าวงกลมทั้งวงนี้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ครั้ง ทีนี้ดารา แข่งขัน สิบแปด ครั้ง แสดงว่าวงทั้งวงเท่ากับ สิบแปด ครั้ง หลังจากนั้นเรานำ เรื่องเกี่ยวกับเศษส่วนนะคะ เราจะสังเกตเห็นจากแผนภูมิให้นำมาเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ จะได้ว่านะคะ ชนะชนะนะคะ จากแผนภูมิคิดเป็นเศษ หนึ่งส่วนสี่นะคะ เพราะว่าชนะหนึ่งส่วนจากสี่ส่วนนะคะ โดยชนะ แข่งขันนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ ครั้ง เราก็นำเศษหนึ่งส่วนสี่คูณเข้ากับ ยี่สิบสี่ เพื่อที่จะหาจำนวนครั้งที่ชนะชนะนะคะ เราก็ใช้การตัดทอนค่ะนักเรียน สี่ หนึ่ง เป็นสี่ สี่ หก เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้น หก คูณ หนึ่ง ก็จะได้ หก เพราะฉะนั้นชนะจะชนะ หก ครั้งนะคะ ต่อไปไปดูในส่วนของดารานะคะ ดารา ชนะเป็นคิดเป็นนะคะ เศษหนึ่งส่วนเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วน สามนะคะ ดาราชนะอ่ะเขียนลงไปก่อนค่ะ ดาราชนะ ก็คือหนึ่งส่วนจากทั้งหมดสามส่วนนะคะ คูณกับจำนวนครั้งที่แข่งขันทั้งหมดคือ สิบแปด ครั้ง ใช้การตัดทอนเข้ามาช่วยค่ะ สาม หนึ่ง สาม นะคะ สาม หก สิบแปด นะคะ จะได้ว่าดาราชนะทั้งหมด หก ครั้งอ่ะ ทั้งชนะและและดารานะคะ ถึงจะมีจำนวนการแข่งขันที่แตกต่างกัน แต่มีอัตราการชนะเป็นยังไงคะ หก ครั้งเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะสรุปคำตอบลงไปนะคะว่าทั้งสองคนมีจำนวนครั้งที่ชนะการแข่งขันเท่ากันคือ หก ครั้งนะคะ ทั้งสองคนนะคะ มีจำนวนครั้ง ที่ชนะ การ แข่งขัน เท่ากัน เท่ากันคือ หกครั้งนะคะ เราไปดูเฉลยในแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยสามซึ่งเป็นหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ต่อ ไปนะคะก็ในส่วนของข้อเก้าหน้าหนึ่งร้อยสามเขาถามเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวสองกลุ่มใช่ไหมคะไปชมสถานีรถไฟใต้ดินเปิดใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่าถ้าเทียบกันแล้วก็คือเมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหมคะซึ่งเป็นสถานีที่สวยที่สุดใช้เวลากลุ่มละเจ็ดชั่วโมงแสดงว่าวงกลมหนึ่งวงนะคะก็คือใช้เวลาจะเทียบเท่ากับเวลาเจ็ดชั่วโมงแสดงว่าวงกลมของเราโดนแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะนักเรียน อ่าใช่แล้วค่ะแสดงว่าวงกลมของเราโดนแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนนะคะโดยหนึ่งส่วนแทนหนึ่งชั่วโมงเนาะอ่าทีนี้เขานำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิรูปวงกลมโดยกลุ่มของสดใสอยู่ฝั่งซ้ายมือกลุ่มใจสบายอยู่ฝั่งขวามือนะคะอ่าทีนี้หลังจากนั้นเขาให้เขียนเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อถูกหรือเขียนเครื่องหมายผิดนะคะลงหน้าข้อผิดนะคะโดยข้อหนึ่งเขาถามว่ากลุ่มสดใสใช้เวลาท่องเที่ยวสถานีมังกรมากกว่ากลุ่มใจสบายนะคะโดยหนึ่งส่วนของเราแทนหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะเราไปโฟกัสที่ สถานีวัดมังกรกันเลยสถานีวัดมังกร กลุ่มสดใสใช้เวลาไปกี่ส่วนคะหนึ่ง สอง สามแสดงว่าใช้เวลาไปสามส่วนจากทั้งหมดเจ็ดส่วนถ้าเราไปเขียนในรูปของเศษส่วนก็จะได้ว่าเศษ สามส่วนเจ็ดเนาะอ่ะทีนี้เราไปสังเกตกลุ่มใจสบายอ่ะกลุ่มใจสบายที่สถานีวัดมังกรใช้ไปหนึ่ง สอง สองส่วนนะคะจากทั้งหมดเจ็ดส่วน เขียนในรูปของเศษส่วนจะเขียนได้ว่าเศษสองส่วนเจ็ดแสดงว่าอ่ะทีนี้นักเรียนสังเกตดูสิคะอ่ะถ้าสังเกตจากแผนภูมิเราจะรู้เลยว่าสถานีวัดมังกรมีพื้นที่เยอะกว่าสถานีวัดมังกรของใจสบายนะคะกลุ่มใจสบายกับกลุ่มสดใสแตกต่างกันชัดเจนเลยอ่ะดังนั้นข้อที่หนึ่งใส่เครื่องหมาย ถูกนะคะต่อไปข้อที่สองก็ถามว่ากลุ่มสดใสและกลุ่มใจสบายใช้เวลาท่องเที่ยวสถานีสามยอดเท่ากันเราดูซิสถานีสามยอดนะคะอ่ะกลุ่มใจสบายใช้เวลาไปสองส่วนจากทั้งหมดเจ็ดส่วนอ่ะทีนี้ไปดูกลุ่ม สดใสนะคะก็ใช้สองส่วนจากทั้งหมดเจ็ดส่วนเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นข้อสองใส่เครื่องหมายถูกนะคะต่อไปข้อสามก็ถามว่ากลุ่มใจสบายใช้เวลาท่องเที่ยวสถานีสนามชัยมากกว่ากลุ่มสดใส อ่ะทีนี้มาดูสถานีสนามชัยนะคะอ่ะกลุ่มสดใสใช้เวลา หนึ่งส่วนนะคะจากทั้งหมดเจ็ดส่วนแต่กลุ่มใจสบายใช้เวลาเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายผิดนะคะ เพราะว่าทั้งสองกลุ่มใช้เวลาหนึ่งส่วนจากทั้งหมดเจ็ดส่วนเท่ากันนะคะ แต่โจทย์บอกว่ากลุ่มอะไรคะ กลุ่มใจสบายใช้มากกว่า ซึ่งมัน เป็นข้อความที่ผิดนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบจาก แผนภูมิรูปวงกลมของทั้งสองกลุ่ม ต่อไปข้อสี่นะคะ กลุ่มสดใสและกลุ่มใจสบายใช้เวลาเท่ากันในการท่องเที่ยวสถานีอิสรภาพนะคะสถานีอิสรภาพกลุ่มสดใสใช้เวลาเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนจากทั้งหมดเจ็ดส่วน ต่อไปกลุ่มใจสบายใช้สองส่วนจากทั้งหมดเจ็ดส่วน เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นยังไงคะ มันไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่ากลุ่มใจสบายใช้ไปเยอะกว่า เพราะฉะนั้นข้อสี่เป็นข้อที่ เราต้องใส่เครื่องหมายผิดนะคะ หน้าข้อผิด ต่อไปข้อห้านะคะ ถามว่ากลุ่มสดใสใช้เวลาท่องเที่ยวสถานีวัดมังกรมากที่สุด คือใช้เวลาสามชั่วโมงนะคะ เราไปดูสิคะว่าสถานีวัดมังกรของกลุ่มสดใสเป็นยังไงคะ ใช้เวลาสามส่วนจากทั้งหมดเจ็ดส่วน ซึ่งหนึ่งส่วนเท่าแทนเท่ากับหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้น ข้อความนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนสำรวจแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำนะคะว่าเป็นยังไงได้คำตอบเหมือนกันกับครูไหมนะคะถ้าได้คำตอบเช่นเดียวกันครูก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ ยังอยู่ในหน้าหนึ่งแบบฝึกหัดหนึ่งร้อยสาม นะคะ ต่อไปเป็นข้อสิบที่คุณครูให้นักเรียนนะลองใช้เหตุผลนะคะแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนหรืออาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของนักเรียนเองลองพิจารณาคำตอบดูนะคะอ่าข้อหนึ่งก็ถามว่าการประเมินระดับคุณภาพการให้บริการลูกค้าห้าระดับคือดีมากดีปานกลางน้อยและต้องปรับปรุงอ่า เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นยังไงคะมีห้าระดับเราสามารถนำไปเสนอเป็นแผนภูมิรูปวงกลมได้นะคะเพราะว่าเราสามารถแสดงปริมาณคนที่ให้ ให้อะไรคะให้ระดับดีมากได้นะคะประมาณนี้ดีมากดีปานกลางอ่ะจะแสดงเป็นส่วนย่อยของปริมาณที่เราสำรวจหรือให้บริการทั้งหมดได้นะคะแล้วก็เขียนว่านำเสนอนะคะ นำเสนอ เป็นแผนภูมิรูปวงกลมได้นะคะ แผนภูมิรูปวงกลมได้ วงกลมได้ เพราะอะไรคะเพื่อแสดงนะคะเพื่อแสดงแต่ละอะไรคะ เพื่อแสดง แต่ละส่วนของปริมาณทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราจะไปดูที่ข้อสองกันต่อนะคะ ถามว่าจำนวนลูกค้าเข้าร้านทุกชั่วโมงตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานักเรียนคิดว่าสามารถนำไปทำเป็นแผนภูมิรูปวงกลมได้ไหมคะอ่านะคะ สำหรับข้อนี้นะคะเราอ่ามันก็สามารถทำได้แหละค่ะแต่ว่ามันไม่เหมาะสมกับ ข้อมูลที่เราได้มานะคะเราควรจะนำเสนอเป็นในรูปแบบของกราฟเส้นนะคะเพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่า เวลามันเป็นยังไงคะมันมีการซอยยิบย่อยเป็นนาทีเป็นวินาทีได้นะคะเพราะว่า ถ้าจะใช้มันจะเหมาะสมกับกราฟเส้นมากกว่านะคะ เราเขียนว่าควรนำเสนอเป็นกราฟเส้นนะคะ เป็นกราฟเส้น กราฟเส้นเพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลการเข้าร้านนะคะเพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดเราจะไปขึ้นเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ต่อกันเลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ เราจะอยู่ในเรื่องของการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมเป็น อี พี ที่สี่นะคะทีนี้ก่อนที่จะไปคุณครูอยากจะพาเราทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของรูปวงกลมอีกสักนิดนึงนะคะจากรูปวงกลมเราจะสังเกตเห็นว่ารูปวงกลมนะคะโดนแบ่งออกเป็นสี่ส่วนโดยนะคะ สจะเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมและจะมีมุมนะคะส่วนของเส้นตรงกขและส่วนของเส้นตรงคงนะคะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ตัดกันเราจะเห็นว่าเมื่อเราทำเส้นผ่านศูนย์กลางออกมาสองเส้นจะเกิดมุมที่ตัดกันเป็นมุมฉากทั้งหมดสี่มุมซึ่งในเรื่องที่เราเรียนมาแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องมุมนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นมุมฉากมุมฉากจะทำมุมเก้าสิบองศาแล้วเราจะแทนสัญลักษณ์นะคะสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะไว้ตรงมุมของมุมฉากด้วยนะคะเราจะไม่นิยมเขียนว่า ไม่นิยมเขียนแบบนี้นะคะว่าเก้าสิบองศาแบบนี้นะคะจะเราจะใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเล็กๆนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะขออภัยค่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆนะคะแทนลงไปที่มุมเพื่อแสดงว่ามุมมุมนั้นเป็นมุมเก้าสิบองศาดังนั้นเมื่อเรานำมุมทั้งสี่มุมมารวมกันนะคะเก้าสิบ บวกกันสี่ครั้งหรือเอาสี่คูณเก้าสิบเลยนะคะจะเห็นว่าได้ขนาดสามร้อยหกสิบองศาซึ่งอะไรคะซึ่งมีขนาดเท่ากับอะไรคะ วงกลมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่ามุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาแล้วเราจะไปดูกันนะคะว่าขนาดของวงกลมมาเกี่ยวข้องกับแผนภูมิรูปวงกลมของเรายังไงนะคะเดี๋ยวเราจะดูในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ จากรูปนะคะ นักเรียนสามารถเปิด ชุดกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครูได้ในหน้าหนึ่งร้อยสี่ค่ะ เขาให้แผนภูมิรูปวงกลมและขนาดของรูปวงกลมมาดังนี้นะคะ โดยนะคะ มุม โอ เอ็ม อาร์ นะคะ ทำมุมหนึ่งร้อยองศา มุม โอ เอ็ม เอ็น นะคะทำมุมห้าสิบองศา เอ็น เอ็ม พี อ่าเราจะสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของมุมฉากแสดงว่าทำมุมเก้าสิบองศา แล้วในโจทย์เขาต้องการที่จะรู้ว่ามุมนะคะ อาร์ เอ็ม พี มีขนาดเท่าไหร่ เราก็สามารถ นำความรู้เรื่องขนาดของ วงกลมนะคะ เพราะว่าอะไรคะ มุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมมีขนาดเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา เราจะนำเรื่องนี้แหละค่ะมาช่วยในการหามุมที่เขาต้องการนะคะ โดยการเอาความรู้เรื่องมุมนะคะ ที่มีขนาดเท่าไหร่คะ สามร้อย มุม สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ลบออกหนึ่งร้อยองศา ลบออกห้าสิบ แล้วก็ลบออกเก้าสิบนะคะ แต่เราจะจัดรูปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ ให้การบวกลบง่ายขึ้นนะคะ โดยการนำหนึ่งร้อยองศานะคะ บวกกับห้าสิบองศา บวกกับเก้าสิบองศานะคะ บวกกันได้เท่าไหร่แล้วนำสามร้อยหกสิบองศาลบด้วยจำนวนที่เราบวกได้นะคะ เราก็ตั้งสามร้อยหกสิบองศาที่เป็นขนาดของวงกลมลบกับ จำนวนมุมนะคะ แต่ละมุมที่เราทราบมาจากแผนภูมินี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบวกห้าสิบองศาได้หนึ่งร้อยห้าสิบองศา หนึ่งร้อยห้าสิบองศาบวกเก้าสิบองศาได้สองร้อยสี่สิบองศา หลังจากนั้นนำสามร้อยหกสิบองศาลบออกกับสองร้อยสี่สิบองศา นักเรียนจำเรื่องการบวกลบคูณหารละคนได้ใช่ไหมคะ ถ้าเจอวงเล็บให้ดำเนินการในวงเล็บก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะสามร้อยหกสิบองศาลบสองร้อยสี่สิบองศาเหลือนะคะ หรือได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ดังนั้นมุม อาร์ เอ็ม พี นะคะ มีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะ อย่างนี้เลย ดังนั้นสรุปตอบ อาร์ เอ็ม พี นะคะ เอ็ม พี เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบองศา หลังจากนั้น เรารู้เรื่องขนาดแล้วมันจะไปเกี่ยวข้องยังไงเกี่ยวกับแผนภูมิรูปวงกลม เดี๋ยวคุณครูจะพาเราศึกษาในสไลด์ถัดไปกันนะคะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ เราจะมาหานะคะ มุมรอบจุดศูนย์กลางของอะไรคะ ของเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่วงกลมนะคะ หาได้จากไหน หาได้จากนะคะ การนำนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่วงกลมนะคะ ไปคูณด้วยขนาดของมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สามร้อยหกสิบองศา ใช้การตัดทอนเข้ามาช่วยค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง สองคูณอะไรได้สามร้อยหกสิบคือสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณกับหนึ่งที่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณจะได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่วงกลมนะคะ มีมุมรอบจุดศูนย์กลางเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หรือตรงนี้นะคะ มีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหลังจากนั้นนะคะให้เราลองหาต่อไปนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดของพื้นที่วงกลมเขาต้องการที่จะรู้ว่ามีมุมรอบจุดศูนย์กลางเท่าไหร่นะคะ ก็นำเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ คูณกับสามร้อยหกสิบองศาที่เป็นมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ หลังจากนั้นใช้การตัดทอนเข้ามาช่วยค่ะ แปด หนึ่งเป็นแปด แปดคูณอะไรได้สามร้อยหกสิบค่ะนักเรียนก็คือแปดคูณกับสี่สิบห้านะคะ ดังนั้นสี่สิบห้าคูณกับหนึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณก็จะได้เท่ากับสี่สิบห้าองศา เราจะสังเกตเห็นว่าเศษหนึ่งส่วนแปดของพื้นที่วงกลมนะคะ มีมุมรอบจุดศูนย์กลางเท่ากับสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะคะ เขียนลงไปให้ครบเลย หลังจากนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเป็นยังไงคะ เหลืออีก มุมรอบจุดศูนย์กลางของเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เราสามารถหาได้สองวิธี ถ้าเหลืออีกหนึ่งมุมสุดท้ายแบบนี้เราสามารถนำสามร้อยหกสิบองศานะคะ ลบกับหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกสี่สิบห้า บวกสี่สิบห้าองศา แบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียน เพื่อนำไปลบนะคะ เราก็จะเหลือมุมที่เหลือว่าเหลือกี่องศานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สี่สิบห้าบวกสี่สิบห้าเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ สามร้อยหกสิบลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาเท่ากับเก้าสิบองศา หรือเราจะหาแบบวิธีที่คุณครูพาหาด้านบนก็ได้นะคะ นักเรียนก็คือการนำเศษหนึ่งส่วนสี่คูณเข้ากับมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลม มีขนาดเท่าไหร่คะ สามร้อยหกสิบ หลังจากนั้นนักเรียนใช้การตัดทอนเข้ามาช่วยเพื่อทำให้การคูณง่ายลงนะคะ การคูณและการหารง่ายลงนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่คูณอะไรได้ สามร้อยหกสิบ ก็คือสี่คูณกับเก้าสิบนะคะ หลังจากนั้น เก้าสิบ คูณกับหนึ่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับเก้าสิบองศา ทีนี้นักเรียนเติมลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราลองบวกกันดูสิคะว่าเราหามุมรอบจุดศูนย์กลางของแต่ละพื้นที่ออกมาแล้ว รวมกันแล้วได้สามร้อยหกสิบองศาไหม เราก็ลองนะคะ สี่สิบห้าบวกสี่สิบห้าเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบบวกเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะได้ขนาดเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา นักเรียนมองภาพออกหรือยังคะว่าแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ มีความสัมพันธ์นะคะ กับขนาดของรูปวงกลมชัดเจนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเอาเรื่องนี้ไปประยุกต์ในการทำแบบฝึกหัดในหน้าถัดไปกันเลยนะคะ แบบฝึก หัดหน้านี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนทำนะคะ เอาเป็นข้อคู่ละกันนะคะ เพราะว่าชั่วโมง สาม ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณครูพาทำข้อคี่นะคะอ่าต่อไปนะคะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะอ่าข้อคู่นะคะ เอาข้อสองเลย รายการใดมีคนชอบดูน้อยที่สุด นักเรียนก็พิจารณาจากแผนภูมิรูปวงกลมได้เลยนะคะ แผนภูมิรูปวงกลมของนักเรียนนะคะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราจะสังเกตเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ที่มีเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดก็คือการแสดงตลก เพราะฉะนั้นรายการที่มีคนชอบดูน้อยที่สุดคือการแสดงตลกนะคะ เขียนลงไปเลย การแสดงตลก ต่อไปนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างข้อสี่นะคะ ถามว่ารายการสามรายการใดมีคนชอบดูรวมกันแล้วเป็นครึ่งหนึ่งของคนชอบดูทั้งหมด อ่า ทีนี้เราสังเกตเห็นการนำเสนอข้อมูลของเขาเป็นในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าวงกลมทั้งวงจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ทีนี้เราต้องมาหาดูสิคะว่าสามรายการใดรวมกันแล้วเป็นครึ่งหนึ่ง คำว่าครึ่งหนึ่งก็คือ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้รวมกันสามรายการได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็นำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรายการที่รวมกันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการแสดงตลกเกมชิงรางวัลและภาพยนตร์นะคะ เขียนคำตอบลงไปเลย ตลกเกมชิงรางวัล รางวัลและภาพยนตร์ ต่อไปนะคะ ข้อสองนะคะ ให้ตอบคำถามจากการคำนวณนะคะ ข้อหนึ่งเป็นจากการสังเกต ข้อสองจากการคำนวณ สำหรับข้อนี้คุณครูจะยก ยกตัวอย่างเป็นข้อคู่นะคะ คือข้อสองเขาถามว่ารายการใดมุมรอบจุดศูนย์กลางมีขนาด เจ็ดสิบสอง องศา และมีคนชอบดูกี่คน ซึ่งเราจะต้องทำยังไงคะ หาจำนวนคนที่ชอบดูทั้งหมดกับอะไรคะ กับสังเกตสิคะว่าอ่า มุมรอบจุดศูนย์กลางของ ของรายการใดมีขนาดเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสอง องศานะคะ ขนาดของ เจ็ดสิบสอง องศาเราก็หาได้จากอะไรคะ เศษส่วนคูณกับมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลม อ่า ให้มาเป็นร้อย ร้อยละแล้ว เราสามารถแปลงร้อยละให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ เจ็ดสิบสอง องศาก็คือภาพยนตร์นะคะ ภาพยนตร์นะคะ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรานำมาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือ ยี่สิบ ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเป็นมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลม หลังจากนั้นเราจะต้องใช้การตัดทอนเข้ามาช่วยเพื่อให้เราคิดเลขได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ยี่สิบ หนึ่ง เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ ห้า เป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็คือ เศษ หนึ่งส่วนห้านะคะ หลังจากนั้นนำเศษหนึ่งส่วนห้าคูณเข้ากับมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งมีขนาด สามร้อยหกสิบ องศา อ่า สามร้อยหกสิบ องศาคูณหนึ่งได้ สามร้อยหกสิบ นะคะ หารด้วย ห้า นะคะ หลังจากนั้นใครที่ยังไม่แม่นเรื่องการหารก็สามารถนำไปตั้งเป็นหารยาวก็ได้นะคะ อ่า สำหรับครูนะคะ จะพาหารแบบรวดเร็วเลย ห้า หารสามได้ลงตัวไหมคะ หารไม่ได้ลงตัว เพราะฉะนั้น สาม ไปเรียกหกมาช่วยกลายเป็น สามสิบหก ห้า คูณอะไรแล้วได้ สามสิบหก รับผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า สามสิบหก ลบออก สามสิบห้า เหลือเศษหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่า ห้า ใช่ไหมคะ ไม่สามารถที่จะ หารต่อไปได้ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ก็ไปดึงเพื่อนมาช่วยก็คือ ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์ รวมกันกลายเป็น สิบ ใช่ไหมคะ อ่า สิบ ทีนี้ ห้า คูณอะไรแล้วได้ สิบ ก็คือ ห้า คูณด้วย สอง เพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศา เวลาเราตอบก็ตอบลงไปคือภาพยนตร์นะคะ อ่า แล้วนอกจากนี้เขาถามต่อว่ามีคนชอบดูกี่คน ซึ่งเราจะต้องเป็นยังไงคะ ไปหาจำนวนคนนะคะว่า ว่ามีคนที่ชอบดูเท่าไหร่ อ่า ภาพยนตร์เนี่ยมีคนชอบดูเป็นกี่คน อ่า เราสามารถหาได้จากอะไรคะ อ่า เขาสอบถามคนทั้งหมดแสดงว่าวงกลมวงนี้สอบถามคนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เราก็จะต้องนำ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ของคนที่ชอบดูภาพยนตร์ใช่ไหมคะ อ่า จำนวนคนทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็คือ ยี่สิบ ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย ตัดทอนเลยค่ะนักเรียน คล้ายๆกันนะคะ กับโจทย์ข้อนี้คือตัดทอน ยี่สิบ หนึ่ง เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ ห้า เป็น หนึ่งร้อย นะคะ ตัดทอนเสร็จแล้วนำ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่ง หนึ่ง เป็นเอกลักษณ์การคูณได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้า นะคะ ใครที่ยังไม่แม่น ด้านการหารให้ครูแนะนำให้นักเรียนตั้งหารยาวนะคะ แต่ถ้าใครที่แม่นแล้วนักเรียนก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ห้า หารหนึ่งได้ไหมคะ หารไม่ได้เพราะฉะนั้น หนึ่ง ไปชวน ห้า มาช่วยกลายเป็น สิบห้า นะคะ ห้า คูณอะไรได้ สิบห้า ก็คือ ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า หลังจากนั้น สิบห้า ลบ สิบห้า เหลือเศษ ศูนย์ ศูนย์ ไปดึง ศูนย์ มาช่วย ห้า คูณอะไรแล้วได้ ศูนย์ ก็คือ ห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ ลบ ศูนย์ เหลือเศษ ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราทราบจำนวนคนแล้วนะคะ มีคนชอบดูทั้งหมด สามสิบ คน อ่า เหลืออีกแค่ ประมาณไม่กี่ข้อแล้วก็คือเหลืออีก สี่ข้อนะคะ ให้นักเรียนเอาไปทำเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเฉลยพร้อมกันในชั่วโมงถัดไป แต่อยากให้นักเรียน ฝึกฝนนะคะ แล้วก็ทำนะคะ จะได้มีประสบการณ์ในการเจอโจทย์ปัญหานะคะ เวลาที่นักเรียนไปสอบเรียนต่อในชั้นม หนึ่ง หรืออาจจะสอบโอเน็ต นักเรียนก็จะมีทักษะการคิดที่รวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ อ่า สาระสำคัญนะคะ วงกลมมีขนาด สามร้อยหกสิบ องศา นักเรียนสามารถหามุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมได้ โดยนำเศษส่วนของพื้นที่วงกลมคูณกับขนาดของวงกลม สามร้อยหกสิบ องศาก็จะได้ อ่า มุมที่เราอะไรคะ ขนาดของมุมที่เราสนใจตรงนั้นมาแล้วนะคะ อ่า สำหรับ ในกรณีแผนภูมิรูปวงกลมให้ข้อมูลเป็นค่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ต้องนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน แล้วจึงนำมาคูณกับขนาดของวงกลม อ่ะ เพื่อการคูณที่ง่ายนักเรียนอย่าลืม ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะทำให้เราคูณได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะตัวเลขน้อยลง อ่า สำหรับแบบฝึกหัด เสริมทักษะการคิดวันนี้ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยห้า ที่เหลือนะคะ คือข้อคี่นะคะ อ่า สำหรับวันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ